ครับมื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนพามาเยี่ยมนานะครับผม อันนี้เป็นนาของพ่อของแม่นะครับ ที่เฮ็ดไว้ ให้พ่อให้แม่ได้มาอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็พ่อนะครับ ช่วง วันหยุดพักผ่อนก็ลงมาเยี่ยมบ้านนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้สิเป็น ไร่นาครับ ที่ ยังบ่ทันถึงเวลาเฮ็ดนะครับก็ปล่อยมันแห้งไว้ก่อน ให้ใบไม้ให้หยังหล่น ลงไปนะครับ มาเบิ่งสระครับพี่น้อง อันนี้สระ ที่ปลูก ที่ขุดไว้นะครับ เป็นของโครงการ เนาะของพระราชดำรินะครับ ในหลวง
โอ้ ขุดน้ำ
นี่แหละครับ
โอ้น้ำไหลตัวนี้
อันนี้น้ำไหลมาจาก บ่อบาดาลนะครับ พี่น้อง เนาะ เป็นจั่งใด สิได้มาอยู่บ้านบ่เบิ่งทรงอ่ะ
อยู่
คืออยู่ <laughs> เห็นบรรยากาศแล้วนะครับ นี่ครับ ขอบสระนี่ก็สิเอาไว้ถ้าปลูก กล้วยเด้อครับ อันนี้ปลูกบ่ทันหลายดอกปลูกไว้ส่ำนี้ก่อน ถ้ามีหน่อมีพันธุ์มีหยังก็สิมาปลูกไว้นะครับ
เด้ใบกระท่อมกูวะ
ใส่ใบกระท่อมสิปลูกไส
คุณแม่นเบิดเลย
อ๋อว่าสิปลูกใบกระท่อมอยู่ทั้งคู่ครับผู้ทั้งคุณ ปลูกใบกระท่อม
เต็มหมดเลย
เนาะ
ต่อสายยางลงไป
นี่ครับมาเบิ่งอันนี้มาให้มาเบิ่งโครงการของ หลวงครับ นี่ครับ แหล่งน้ำไร่นานอกเขตชลประทานนะครับ ขนาด 1.1260 ลูกบาศก์เมตรนะครับ กรมพัฒนาที่ดิน นะครับ อันนี้ก็ ซ้ำมาขุดให้ฟรีแหละครับ แต่ว่าเราเสียค่าน้ำมันให้เพิ่นค่าอยู่ค่ากินเลี้ยงเพิ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นขุดเองเนี่ยก็สิประมาณ บ่ขาดดอกครับสาลูกนี่30,000ถ้ามันขุดเองนี่ครับ อันนี้มันเป็นโครงการเนาะเขาก็เลยมาขุดให้ฟรี นะครับ อันนี้ก็เป็นเถียงนานะครับโอ้เถียงนา หน่อยค่อยรัก อันนี้เฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ ที่ยื่นออกมาอยู่นี่ นะครับเฮ็ดบ่ทันแล้ว ก็สิค่อยๆเฮ็ดไปทีละน้อยแหละครับ พี่น้อง เนาะกรุงโรมบ่ได้สร้างมื้อเดียวนะครับกำแพงจีนก็บ่ได้สร้างแค่ปีเดียว ทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆปลูกอยากกินหยังก็มาปลูก อันนี้ก็ปลูกกล้วยไว้ก่อนนะครับ ปลูกกล้วยไว้ก่อนนะครับ อันนี้อยู่เทิง ฟากจากอันไร่นาไปนี่สิเป็นโคกนะครับพี่น้องเป็นป่านะบ้านเฮาเอิ้นป่าเอิ้นโคก เวลาเห็ดออกนี่ก็ โอ้ย ญาติกันเพิ่นเลยครับพี่น้อง ตอนนี้มันก็ฝนเริ่มลงแล้วเนาะช่วงหน้าแล้ง อันนี้เอาไผ่มาปลูก ครับ มันเป็นไผ่จิ้มจุงครับพี่น้อง มีอยู่2ต้นเอามาลองปลูกเบิ่ง เอามาลองปลูกเบิ่งซื่อครับ อันนี้กาบ้านไว้สิเลี้ยงกบด้วยนี่ ครับสิเลี้ยงกบ เอากบเอาเป็ดมาลงนี่ครับเป็ดเป็นบ่อให้มันอยู่ให้มันอันนี้ครับ คิดว่าจั่งซั้น นะครับ อันนี้ดินผสมนี่ไว้สำหรับผสมปลูกพวก ต้นหมอกต้นไม้ปลูกผักก็ได้ครับเป็นดินอันนี้ครับ ดินเผาถ่านดินเผาถ่านมันสิมีแร่ธาตุอาหารหลายครับ นี่แหละครับเหมาะสำหรับการปลูก กาวาเสียไปแบ่งแยก พันธุ์กระท่อมครับ ใบต้นกามันครับเอามาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ถุงดินถุงดำนิดหน่อยแล้วก็ เอาใส่ห่มไว้ก่อนนะครับให้มันใหญ่ก่อนประมาณจักเครื่องศอกหรือประมาณศอกหนึ่งจังเอาลงดินนะครับ ก็วางแผนไว้ว่าอยาก พอเราอยากปลูกนะครับ ใบกระท่อมนะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่ง กันพันธุ์กระท่อมที่สั่งมาครับ ใส่ละใบกระท่อมมาเบิ่งได้ไหม นี่เบิ่งครับ นี่เด้อ นี่ครับพันธุ์ ใบกระท่อมก้านแดงชุมพรนะครับ ก้านแดงชุมพร สั่งมาจาก ในเน็ตนะครับ ก็ลองสั่งเบิ่งเด้อพี่น้องมันมีหลายราคานะครับ
พลาดหัวตกกัน
แล้วแต่ขนาดความสูงความใหญ่ความน้อยของเขานะครับ นี่แหละเดี๋ยวก็สิแยกไปใส่ ถุงดำก่อนนะครับให้มันใหญ่ขึ้นก่อนจากเครื่องศอกจังเอาไปลงดินก็มาสั่นขาเขาเอาลงไปเลยนี่ ปลูก ใส่ดินเลยนี่ครับ บ่รอดครับพี่น้อง บ่รอดครับ อ่ะเดี๋ยวไปแยกลงใส่กระถางก่อนเนาะ ครับพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ก็ มาเบิ่งวิธีการปลูกบักพร้าวก่อนเนาะ อันนี้ปลูกลงเรียบร้อยแล้วนะครับขุดหลุมนะครับเมตรคูณเมตรนะครับ กว้างเมตรยาวเมตรลึกเมตรนะครับแล้วก็ เอาขี้งัวเอาใบไม้อย่างใส่เรียบร้อยครับปลูกไว้ข้างคลองนี่แหละครับข้างสระเพราะว่า บักพร้าวนั้นมักน้ำครับ ธรรมชาติของบักพร้าวเนี่ยสิมักน้ำ มักเข้มนะครับ อันนี้ก็เป็นฝีมือของพ่อปลูกไว้ครับ มาเบิ่งอีกจัก2 ปีได้กินน้อยแท้ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับกล้วย <coughs> กล้วยกับปลูกแซมกันไปครับ กล้วยบักพร้าว นะ เป็นไงกาว่าจักปีนี่จะได้กินน้อยมันนี่ กล้วย
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วบักพร้าว
นะ
บักพร้าวมันเป็นบักพร้าวพันธุ์เตี้ยดิ
เกี่ยว3 ปี
3 ปีเนาะ กาว่า3 ปีนะครับ พอดีละเกษียณมาอยู่บ้าน
เอามาอีกว่าคุยไหม
เอาอันพ่วนดินแล้วนี่อันนี้ลงกล้วยด้วยครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง พื้นที่มันยั่งหลายนะครับ ขุดสาขึ้นมานี่ก็เป็น ทางเทิงนี่รถแล่นได้ครับ เป็นหลุมไปนี่ก็สิจงไว้ถ้าปลูกบกม่วง ปลูกไม้ต่างๆครับบักซีดาหมู่นี่ครับแต่มีเอามาปลูก เขาเรียกว่า เกษตรผสมผสานนะครับก็จำเป็นต้องปลูกอย่างเดียวปลูกทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ด้วยครับไผ่หวาน ไผ่หวานครับนี่ครับ ขุดมาจากนอจากกอมันเลย แยกออกมาครับเอาหากมันมาพร้อมครับ การปลูกไผ่เนี่ยเขาก็ต้องปลูกเฉียงๆขึ้นกันครับ เพื่อจะให้นอมันแท่งขึ้น นะครับ <coughs> กล้วยกับปลูกเฉียงครับ เอามาเบิ่งอันนี้ต่อน้ำ ต่อสายยางออกมาจาก ไอ้ ปั๊มน้ำไม่ปั๊มน้ำดอกเตือนยังก็ท่อน้ำที่ต่อมาจากอัน ที่จ่อน้ำได้นะ
โซลาร์เซลล์
เป็นโซลาร์เซลล์ อันนี้ต้องรดน้ำก่อนบ่ปลูกแล้ว จังได
กูแล้วก็รดน้ำตัว
ปลูกแล้วก็รดน้ำเนาะ กล้วยปกติกล้วยมันสิมักน้ำเด้ครับพี่น้อง ให้เขาปลูกอยู่ใกล้น้ำนี่ เขาก็เลี้ยงไว้เนาะน้ำบ่ต้องปล่อยให้มันขึ้นมาหอด ซ่านหม่องนี้ นะครับพอมาหอดปุ๊บเขาก็สูบใส่หน้าสูบใส่ ให้ นะครับสานี่ก็สิ อีก5 เดือนสิเต็มบ่ครับนี่ มันสาใหญ่โพด เอา ปลูกไปเรื่อยๆครับ ไปเบิ่งทางพุ่นกัน หลายปานนั้นบ่ใส่หลายปานนั้นบ่ น้ำ
แห้งแล้วก็บ่ลงก่อนบ่
เอาสำมันละมันสิใส่หลาย เอามาเบิ่งทั้งพี่ อันนี้ฝุ่นใส่อีกบ่นี่พ่อ บักพร้าวนี่ใส่อีกเนี่ยมัน